ไหว้พระนอนตะแคงซ้าย กลับดวงพลิกชะตาให้พ้นเคราะห์ที่วิหารลับสมัยพระเจ้าตากย่านฝั่งธนที่วัดอินทารามวรวิหารนี้ มีความเชื่อโบราณที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้ ที่นี่มีพระนอนตะแคงซ้าย อยู่ภายในวิหารลับในโบสถ์มหาอุดสามารถพลิกเคราะห์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ พระนอนตะแคงซ้ายเป็นปางพุทธไสยาสน์ที่สื่อถึงการละวางสิ่งไม่ดี เชื่อว่าท่านช่วยดูดซับเคราะห์ความเหนื่อยใจ และเหตุการณ์ที่ค้างคาให้คลี่คลายลงอย่างนุ่มนวลเหมือนการสลัดเรื่องหนักให้เบาลงได้ หลายวัดที่เราเห็นมักเป็นพระนอนตะแคงขวา ซึ่งสื่อถึงความสงบสติและการตรัสรู้ แต่ถ้าใครกำลังเจอมรสุมชีวิตควรมาไหว้พระนอนตะแคงซ้ายเพื่อพลิกดวงเปลี่ยนจังหวะชีวิตให้ดีขึ้น วิธีไหว้ง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งไหว้พระนอนตะแคงซ้ายปางยมกปาฏิหาริย์ถวายบายศรีพานที่หนึ่งบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดกล่าวขออำนาจพิเศษและปาฏิหาริย์ให้ชีวิตเกิดการพลิกผัน ขั้นตอนที่สองไหว้พระนอนตะแคงขวาปางปรินิพพานถวายบายศรีพานที่สองระบุชื่อนามสกุลอีกครั้งกล่าวขอความมั่นคงในชีวิตขอให้สิ่งดีๆ เข้ามาและคงอยู่ถาวร การมูที่นี่คือการทิ้งและปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี และขอพรให้ชีวิตกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ใครที่อยากให้ดวงและวาสนาดีขึ้นต้องรีบมาที่นี่ค่ะ คลิปหน้ามูทูเดย์จะมีทริคมูและพิกัดลับที่เด็ดกว่านี้อีก ใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ